งรถพัง หมดโอ้พี่ฟ้าโคตรไอ้พี่ข้าวโคตรโหดเลยอ่ะ พี่พี่ฟ้าไอ้พี่ข้าวโคตรตึง ตึงเกิน
อืม
ตึงมาไหนอ่ะ
อืม ตายอีกแล้ว
อะไร
อะไรอะไรเธออะไรของเธอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ็ดรอดูเลยเกมนี้ผมจะพาพาพี่ฟ้าเอ้ยไม่ใช่พี่ข้าวเอาที่หนึ่งตอนเนี้ย คอยดูเลยเพราะว่าผมตึงไง
ถามจริงนะ
อะไร
ฟ้ากับข้าวมันอยู่ใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรอเห็นเธอเรียกตั้งแต่
ใกล้นะเขาดูนี่อัน อันนี้คือฟ้าอันนี้คือข้าวนะใกล้กันใกล้กันเลยคือใกล้กันเลย
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เล่นเกมแล้ว
เออ
มันไม่ใช่เธอเธออย่ามาแบบอย่ามาโยงกันดิ
ไกล ไม่คือเขาเขาเรียกผิดเฉยๆ
ไปเล่นกับคนชื่อฟ้าก็บอกเขามาเถอะ
พี่เขาก็ อะไรนะ
เธอไปเล่นกับคนชื่อฟ้ามาเธอก็บอกเขามาเถอะ
ใครคือฟ้าฟ้าคือใครเราเขาไม่รู้จัก รู้จักแต่ข้าวขี้ตีนไอ้ลูก้าเนี่ยรู้จัก คนนี้